พี่โจ
นี่ฮะ
รอบสองเลยเปล่า รอบสองเลยเปล่า
นี่ครับเบญจรงค์ชมายกุลหมายเลข
รอพี่แป๊ะเปิดก่อน
78 นะครับจากทีม ECUShop Team Thailand Qualify มาเป็นอันดับหนึ่งครับเวลาดีที่สุดเวลาอยู่ที่ 9.443 ปอน เบญจรงค์ชมายกุล
สั่นมาเลยคุณโก้
เป็นไงนี่อันนี้
สั่นมาเลยฮะ
พี่ต้น
ครับ
วิ่งหลังดูเป็นไง
ยกได้โดยไฮดรอลิกใช่ไหมแต่จริงๆนะครับเป็นภาพนักแข่งจะใช้มือซ้ายดึงเชือกนะครับผมดึงเชือกครับ
ดึงเชือกให้ปีกตั้ง
คล้ายๆคล้ายๆกับเรือของแสนแสบดึงเชือกครับผมดึงเชือกหักพวงมาลัยแล้วเอาเชือกมัดที่หัวเกียร์ครับผม
หุ่นเชิด มีคนบอกมาว่าพี่โก้ครับเคเกียร์เคจูนเนี่ยเป็น
ว่า
H pattern นะครับ ก็ตามนั้นครับ ก็ไม่เห็นมันเข้าชิดๆอ่ะแต่มัน H เหรอเหมือนไม่ใช่อ่ะ
เมื่อกี้มันเหมือนสามมันเข้ามันไม่เข้าพี่เลยก็เลยยัดเพิ่มอีกทีหนึ่ง
มัน H ใช่ไหม
น่าจะเฮดนะ
น่าจะ H
ไปนะครับเบญจรงค์ชมายกุลครับ ECUShop Team Thailand
9.564 ไม่ก็ 9.623
นี่คือการคาดคะเนของคุณโก้ 9.169 เลยครับโอ้ย
9.1 เลยครับ เร็วสุดเลยครับ
มาแล้วครับ
จะ8 แล้วครับ
9.1
โอ้โห
บ้าบอคอหอยพาก
รออะไรล่ะครับปรบมือดังๆครับผมโอ้โห
โอ้โห
มันรีบไปไหนวะ
เ
รีบไปมาเมื่อวานมาก็
9.169
ดี๋ยวสมัครซูเปอร์แม็กต่อเลย
โอ้มาแล้ว
วิ่งขนาดนี้
เบญจรงค์ชมายกุลครับ